มันจะ
<laughs>
โกรธ
โอ้ย
ตัวนี้ร้องอยู่ ตัวนี้ไม่ร้องอะ
ใหญ่จัด ไอ้ตัวนี้เหมือนโวยวายนะ
ไม่ร้องไม่ไร ตัวนั้นมันโกรธจัด
ใช้หน้ามัน
ใหญ่พอๆ กันเลย แต่ยังเล็กกว่าตัวนั้นเยอะ
โอ้ ตัวนี้ก็ใหญ่แหละ
โอ้ ตัวใหญ่อยู่แล้ว
สีดอเหมือนกัน
หลังแบนเลยเว้ย
อ้วนตึบเลย
กินไปเถอะมึงเอ้ย เอามาให้มึงแล้วมึงกินให้อิ่มเลย ไม่ต้องไปไหนอะ อยากกินก็กินไปเถอะ
มันฉายเลยเนี่ย จะฉายห่างๆ ก็ได้ แต่แสงมันน้อย
สีดอเนี่ย
ไอ้แก้วเว้ย ไอ้แก้ว
เออ สบายเถอะ กินไปเถอะมึงเอ้ย
ทำไมไม่เอื้อมมาอีกอะ อยู่งั้นนะแม่
เรียกพวกมา เรียกมากินเร็ว ไม่ต้องกลัวหรอก กลัวทำไม
เออ
เอามาให้กินดิเรา
อย่าเขวี้ยงขึ้นมา เอาพ่อ
กินไปเถอะ
ใช่ นั่นแหละ
เหมือนไอ้แก้วเลย ทรงนี่ใช่เลยเนี่ย
กินเลย เขวี้ยง
กินไป
อย่าเขวี้ยงนะ
อย่าเขวี้ยงขึ้นมาเว้ย
ถือไปอันนึง กินต่อยซี่เนี่ย ไอ้ทิศอย่าเขวี้ยงนะ
เอ้ย วางไว้
กินเถอะ
จะหนีไปทำไมหรอก กินไปสิ เดี๋ยวหันมา
ซุกอยู่ตรงนี้สิ
หันมันจะ โกรธ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูโกรธอีก
อย่าเขวี้ยงนะ อย่าเขวี้ยงนะ
กินไปเถอะ ไม่ต้องหนี กินไป
งับ โอ้
แต่แดงมันหักเป็นขอๆ นี่กินทั้งดุนนะ หวนนะเราเนี่ย
กินไผ่มดเป็นไร่ๆ เนี่ย
นิ่ง
หวานเปล่า ได้กินอ้อยนะหวานเองดู กินไม้ไผ่คายคอหล่ออ้อยเองดู ฟังเฉย
เริ่ม
กินไปเถอะนะ ไม่ต้องกลัวหรอก ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
สีขาวฟรีเหมือนไอ้แดงเลยเนี่ย ปั่นกัน
มาตรงนี้ มาไกลๆ เดี๋ยวให้ขี่หลังทีดู ตายเปล่า ฮะ ให้ขี่หลังเอา ฮะ ขี่หลังทีไม่ได้เลย
นิ่งเลยเนาะ
ไปเอาใครหรอก เออ จะไปทำไม ไปหน่อยเดียวก็กลับบ้าน
ต้นไม้นิดเดียวหลบไม่ได้หรอกนะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว สะบัดหู
เริ่มโกรธอีกแล้วเนี่ย ฟังเฉยเนี่ย โกรธทำไม มากินทำไม เออ เรียกเพื่อนมากินด้วย กินในคนเดียวเหรอเว้ย เนี่ย ตัวนี้ตัวใหญ่นะ ใหญ่กว่าเยอะเลยนะ ดูนะ ใหญ่กว่าเกือบครึ่ง ดู ป้อยแดงเลยตัวเนี้ย
ดูเขาปลาเขาลองยาย
จะไปไหนแล้ว ถ่ายรูปหน่อยเดียวเอง